นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรคนมีโชคโอ้หอบเสียหอบสารมานอนพี่บ่
เตรียมตัวได้ครับบัดนี้
บ่ โอ
มื้อ้เช้านี่ไปตั้งแต่ตีสามโลดครับพระอาจารย์
ไปแท้อันบ่
ตีสามโลด
ไปแท้บ่ คือว่าสิบ่ไป
เอ้า กะจักผู้ใดผู้นี่อัน
<laughs>
มัดแขนมัดขาแล้ว บ่ไปบ่ได้ว่าซั่นผู้ใดเนาะว่า ต้องไปว่าซั่น
เอา เอาก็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 บอกขึ้นแล้วน่ะแล้วจะสิไปบ่ไปก็บ่เป็นหยังเด้ก็บ่ว่านี่ล่ะ งั้นบ่ล่ะ เอ้า คนเฮามันสิบังคับกันได้บ่คนมีโชค
ครับกลับไปแล้วครับผม คิดใจจริงเนี่ยคืออยากไปอยู่ดีครับอาจารย์
ไปโลดบ่พาไปไสอีกแล้วหลังจากนี้นะ
ครับ บอก
อืมพอแล้ว
โอ้ ครับ <laughs> เพราะว่า
อันนี้อันนี้ว่าไปเฮ็ดบุญก็เลยอยากชวนไปนำ
แม่นนี่ล่ะก็
อันนี้คันว่าชวนไปเรียนบ่ก็ชวนนี่นี่นะ
ก็ก็ว่าที่อยากไปเพราะว่าไปไปทำบุญนี่ล่ะ
อืม เอาโยมคือว่าโยมแม่ก็ไปว่างั้นบ่
นะครับ แม่นครับโยมแม่ไทยบัตรไทยสำเนาทะเบียนบ้านไว้แล้วเด้
เออ เออนั่น อืม
เพิ่นก็สิไปนำคือกัน
เออนั่นน่ะ
แต่ว่าคือยากนำเพิ่นอยู่เพิ่นเมารถ
โอ้ย เพิ่นซื้อเอาขาวไปนำก็เพิ่นเมารถเพิ่นกินเหล้าขาวแทน
<laughs> เมาเหล้าแท้นวะ <laughs> อันนั้นล่ะยังสิได้หาเงินบ่ฮอดแท้เล่า
เพราะว่าอันนัด เพิ่นไว้ พ้อกันอยู่ด่านเจ็ดโมงน่ะ
อยู่ด่านเจ็ดโมงเช้า
ด่านหนองคาย
คือเวลานัดหมายอ่าเวลาเดินทางชั่วโมงหนึ่งได้บ่ครับจากนี้ไป
โอ้ยสามสิบนาทีก็ฮอดแล้ว จากบ้านเฮาไปหนองคายบ่มันไกลเนาะ
สามสิบ
เข้าอำเภอเพ็ญไปสิบนาที แม่นบ่ล่ะออกจากอำเภอเพ็ญไปก็ยี่สิบนาทีประมาณนี้แหละ
แม่นบ่ครับ อืมประมาณบ่เกินสี่สิบนาทีเนาะเดินทาง
อืม คันเหยียบคือจังเดอะฟาสน่ะบ่ฮอดสิบนาทีดอกฮอดหนองคายน่ะ
<laughs> โอ้ยก็เหยียบบ่ได้ปานนั้นแล้วเนาะครับ โอ้เป็น
แต่แสดงว่าบ้านเฮาไปสิบยูนบ่
เพิ่นแจ้งรายชื่อมาไปครับอาจารย์
บ่แต่ว่าแปลว่าว่าประมาณสิบแล้วไปเบิ่นบอกมื้อเช้า
ครับเพราะว่าเห็นเพิ่นเห็นแม่บอกอยู่ว่าเพิ่นเพิ่นไล่ฟังว่าผู้นั้นสิเอารถไปผู้นี้สิเอารถไปจังซี่นะ
เอารถไปก็ดีเพราะว่าเอาไปจอดได้พุ่นเฮาก็ไปเฮาบ่ได้ไปนอนพุ่นเนาะ
ครับ ครับ
เฮาข้ามฟากผู้ใดสิอยากนอนก็นอนบ่เป็นหยัง
ครับ
เพราะว่าความหากลางป่าเพิ่นก็ เตรียมสถานที่ไว้ว่าแต่ว่าวัดต้องคุมไว้แล้วล่ะผู้อยากนอนพักนอนเล่นพุ่นจะเคลื่อนมือมือยามมื้อเช้าจังมาจังซี่
ครับ ครับ
ก็บ่มีปัญหา
บัดนี้ เอฟ ซี เลยครับพระอาจารย์มีติดต่อเข้ามาหาพระอาจารย์บ่
บ่บ่บ่
บ่มีเนาะ
อืม
ก็สิมีแต่ อ่าเจ๊แต๋ว
เออ
แม่จุฑาทิพย์ไปนำบ่
ตักเพิ่นโทรมาบ่ได้รับสายเพราะว่าบ่อันไปเฮ็ดหยังบุบ่ได้รับสายเพิ่นโทรมาอยู่
ครับ
อืม
เอากะผู้ใดไปแน่พรุ่งนี้เจ็ดโมงที่ด่านก็คงจะพอกัน
เจ็ดโมงบ่เกินเจ็ดโมงครึ่งนั่นล่ะ
ครับ
อืม พอปัจจุบันได้เพื่อที่เอกสารนะนะ
ครับถ้าเอกสารสิทธิ์กับเวลา อ่าทอดถวายกัน่าจะประมาณสิบ
ก่อนก่อนเพล
สิบ สิบโมงกว่าๆก่อนก่อนเพลนะครับเนาะ
อืม ถวายเสร็จปั๊บสันเพลเรียบร้อยนี่ไม่ออกก็เขาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพื่อจากที่พาลงมาผีมาเบี้ยงมามาเบิง
มาเบิงเวียงจันทน์
เบิงมาบาผ้ามาออกมาเที่ยวประตูไส้เป็นวัด
ครับ
จังซี่นะ
ครับ
พอกาว่าเวลาโอ้ไกลเวลาแล้วก็ขามมาขามมาบ้านกลับบ้านตัว
ตอนผมไป ตอนสิบกว่าปีที่แล้วนี่ มันมีตลาดตลาดขายอาหารป่าผมไม่แน่ใจว่าอยู่วางใดคือกันครับ
อันนี้ต้องถามพระอยู่พุ่นเด้อมือห้องไปต้องถามเพิ่นก็ได้
ครับตลาดอาหารป่าว่าซั่น
อยากได้อยากได้สร้างบ่
ก
เจ้าสร้างมาบ่
อยากอยากได้อยู่ดิครับบอกพ่อแมนก็ได้ เก้งกวาง เขาเจ้ามีไหม
เห็นนั่นปีได้เนาะปีนึงเนาะ พระสร้างนั่นน่ะเพิ่นเอาซื้อเนื้อหนังน่ะ
ครับ
แต่มันหนังง่วงหนังกล้วยหนังกล้วยบ่หนังง่วงแม่นหรอก หนังกล้วยก็จะบ่แม่นหรอกมันก็สิกล้วยกล้วยกล้วยพวกใส่บ่ซั่นหรอก
อืม
หนาพี่ละ ความหนา
ว่าเป็นหนังแรดบ่ครับอาจารย์
บอกว่าอยู่ว่าหนังสร้างนี่ว่าซั่นหรอก
ฮะ
มันเนี่ยอันบัดนี้เมื่อกี้มันยำแล้วมันมันมีรสชาติที่บัด
โอ้ยยันมันยันมันแรดเด้
ที่เลยอยู่ ก็เลยว่าโอ้ยบ่เอาเลยยาบัดนี้ว่านาบ่ต้องมาปากกันอันใหญ่กว่านี้แล้วว่าซั่นหรอกธรรมดาหนังธรรมดาก็ได้ว่าซั่นหรอก
ครับ เพราะแรดเนี่ยมันจะหนังหนา
อืมก็นั่นน่ะ
แล้วกะหนังแรดจะบ่ รสชาติบ่ดีจะบ่ค่อยมีรสชาติคือหนังวัวหนังควาย
อืม ว้ายที่แรกกินผลไม้ถวายเอ้ยกินของแท้เลยกินของแท้เลยว่าซั่น
<laughs> เอากะกำหนดการเดินทางนะครับพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าที่ด่าน
เอฟซี
สะพานมิตรภาพไทยลาว
พ่อกันอยู่ด้านนั่นน่ะ
ครับ
ไปก็บ่ต้องป้าบ่ต้องเกี่ยวรอก็ไปแต่ว่ากันเข้ากันที่ว่านัดว่าพ่อกันเจ็ดโมงเครื่องอยู่คนน่ะเจ็ดโมงคนคือว่าเขาต้องทำเอกสารใครจะไปสวยไรนะ
ครับ ครับผม
สิเขาต้องเก็บเอกสารให้ผู้นึงไปเขาไปยื่นไปเฮ็ดเบิ่งสิ
ครับ ครับผม
อันตัวอันใดบัดไปกลับตัวบัด
เดี๋ยว ยังครับอาจารย์ยังกลับบ่ทันได้ดิ
เราอะไรอย่าง
เอาค้างไว้อยู่ที่มือมือคืนว่านนี่แหม ปูมาประชุมกันอยู่ในโบสถ์เต็มโบสถ์
อ๋อมาประชุมมันเกี่ยวกับเฮายัง
กะผมก็สิอยากรู้ผลการประชุมตัวครับอาจารย์
นี่ไง ไงความฝันรู้สึกดีคู่วันนี้
เอา <laughs> เพิ่นลงมติเป็นเอกฉันท์ออกไปครับ
ฮะ
เป็นจังไดมีความคืบหน้ามี
โอ้
จังไดวะ
คนว่ามาสิเอาผู้ใดนายกไปซั่น
โอ้ปรึกษากันเรื่องผู้ใดจะได้เป็นนายก
เออ
โอ้โอ้ยเนาะผมมาอุกอังในบ้านนี้ <laughs> เอออันนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของข้าเจ้าไปซะ
เออเออเอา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 ที่บอกฟัง
เนาะแต่ว่า เท่าที่ฟังเบิ่งพระอาจารย์วุ่นวีวุ่นวายอีหลี
เออแต่สร้างมันตอนเรื่องการเมืองจะไปสนใจ
เนาะ ครับ
นั่นจะบอกฟัง
เอา เว้าเลยครับอาจารย์
เว้าอยู่นี่เด้ อันพระอาจารย์เพิ่นเอานี้มาให้พระอาจารย์ปู่มาให้อาจารย์ บัดนี้พระอาจารย์บัดนี้ถามปู่เฮ้ยจริงๆคือคือหลายแต่พระกันเฮ็ดงานบัดนี้ถามก็เลยบ่ถามเพิ่นก็เลยว่าเอาว่าซั่นเพิ่นเด้นี่เด้กระดาษมาให้นะ
เดกระดาษมาให้
เพิ่นก็บ่ปากว่าเอาว่าซั่น เลยว่าถามเพิ่นเอาก็ว่าเอาแล้วก็เลยยับเอา
ครับ
บัดนี้ถามเพิ่นก็บ่อยากถามเพิ่นเอาให้มาแล้วก็เลยบ่ถามซั่น ก็เลยเอาซั่นผมไปละปู่ซั่นหรอกบ่ซำนี้ล่ะ
ครับ
แล้วก็ไปแล้วก็ย่างนี่ล้วนเลย
อืม
คือว่าบ่อยากถามว่าเป็นที่หลายจริงๆที่หลายคนที่หลายที่หลายแต่ไม่เห็นอย่างกันนะ
ครับบ้านนี้พระอาจารย์ได้เปิดเบิ้งบ่บ้านนี้
หืม
เปิดเบิ้งบ่ครับกระดาษ
บ่รอคนมีโชค
เอาเปิดสันครับอาจารย์เปิด
เอาเปิดเลยคนมีโชคเปิดเลยเอา
<laughs> ผมสิหูจักน้ำบ่นี่
นั่นดินี่กระดาษเขียนให้แล้วนี่
ฮะ โอ้โอ้นี่บ่หนีบๆไว้นี่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยเขียนไว้ถ่าแล้วพับไว้อย่างดีเลย ผมว่าอยู่เอียงขาวๆอยู่นี่ เพิ่นพับมาให้จังซี่บ่ครับอาจารย์
เพิ่นเบิ่งเฮ็ดกลมๆเออ
โอ้เพิ่นม้วนกลมๆบ่ แต่ว่าอันนี้พระอาจารย์พับเนาะ
เฮ็ดคือหลอดยาสูบนี่เออโอ้ไปที่ไปตามเพิ่นโพดเลยพ่อแม่
เอานี่ครับ พระอาจารย์ก็ได้เปิดออกมานี่
เอาคนไม่โชคเปิดนี่พระอาจารย์ได้เปิด
<laughs> นี่ครับผมแต่ว่าปูไหมานั่นเป็นหลอดๆครับแต่ว่าอันนี้อาจารย์พับไว้เนาะ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นนำกันเด้อวันนี้เห็นว่างอยู่บ่ได้สังเกตที่แรก เอา เปิด เอามันอันเก่าตัวครับอาจารย์
เอา จักแล้วเรียนเก้าบนเก้าถึง
ฮะ หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเก้าขีดสองเนี่ย สองพันไม่ขีดบาทนี่ อืม ผู้เขียนให้แบบนี้เลยบ่ครับ แดงแบบนี้บ่ครับอาจารย์
โอ้จะถามเพิ่นก็เลย
เอาเพื่อความมั่นใจครับ
เพิ่นบอกเพิ่นเอาสีผสมแล้วเป็นสีชมพู ไม่แม่นซะวันนี้
<laughs> เอาอาจารย์ต้องลงแดงบ่แดงแดงคือดำครับ
เจ้ เอา พระอาจารย์ยังเขียนเอาสีอะไรเขียน
เอาสีแดงครับ
เออคันมันสีขึ้นพระอาจารย์เอาสีขึ้นเขียนตัว
อ๋อ
ยังว่าเขียนตามเพิ่นเหมือน
เขียนตักเขียนตามปูหมดเลยรวมทั้งสีด้วย
อืม เออ
หนึ่งสามเจ็ดแล้วก็เอาหนึ่งเก้าขีดสอง ไว้ทั้งไต่ แต่ว่าคือไม่ขีดสองเนาะบาทนี้ แสดงว่าหนึ่งเก้าสองนี่สิบ่มาน้ำกันได้นี่เนาะคันเป็นจังซี่
จากแล้วพิจารณาว่าเป็นเขียนมาสี่จะเฮ็ดให้จังสี่
พระอาจารย์มีความคิดเห็นบ่ครับ
บ่เศร้าคิดแล้ว
อย่างคือยังอย่างคืองวดตรงนึงที่บอกว่า
อืม เอาคิดพิจารณาเอาเลย
ตอนนี้คือพระอาจารย์บ่กล้าแสดงความคิดเห็นแล้วนะครับ บ่บ่คิดแล้วคือยังว่าสองหนาจะมาล่างยังสันบ่บ่คิดแล้วครับผมเอาให้พิจารณาเอาเองแล้วครับ เดี๋ยวถ้าพระอาจารย์คิดผิดแล้ว มันสิบ่ค่อยดีปานใดก็เลยบ่คิดดอกว่าซั่น
บ่คิดบ่คิด
เอานี่ครับล่าสุดนี่คือล่าสุดปูเขียนมาแบบนี้ครับ ลองแสดงความคิดเห็นมาดูครับ คิดว่าปูจะหมายความว่าจังไดหนึ่งสามเจ็ดนี่เลขปูตะปะขาวนี่ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเลขปู่ภูมิเนาะ แต่ว่าเลขปู่ภูมิครับผม จากที่ ตอนแรกเป็นอ่าตอนแรกหนึ่งเก้ามาก่อนมูเลยครับกุ้งเน่ากุ้งเน่ามาก่อนมูบัดนี้ ปูบอกว่าสองคนยาง นะครับเอาตอนปูมาบอกก่อนว่าจะเอามาให้อีกตัวหนึ่งให้มันเป็นสามตัว บัดนี้ขึ้นรุ่นมาปูก็มาบอกว่าสองคนยาง สองคนยางอาจารย์ไทยคิดว่าถ้ายางมันต้องยางไปข้างหน้าคิดว่าสองจะอยู่ข้างหน้า แต่ว่าก็เขียนไว้ทั้งสองหนึ่งเก้าและก็หนึ่งเก้าสองแหละครับ ล่าสุด ปูเขียนมาให้แบบนี้หลังจากประชุมกันเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยจักเพิ่นบ่ตุ้มมันไปฮู้จักเพิ่น
<laughs>
แต่เพิ่นบอกได้เพิ่นแล้วบ่ได้จักถามเพิ่นนะ
กะกะคิดเอาว่าปูเพิ่นประชุมกันเรื่องนี้เนาะอันนี้คือผมคิดเอาเองแล้วไปครับคิดเอาเอง
อืม คิดเอาเองรถ
บาดนี้เพิ่นเขียนมาแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น ต้องซอยกันพิจารณาแล้วล่ะครับ หนึ่งสามเจ็ดเนี่ยคือ ยังคงเดิมไม่ไม่มีความเคลื่อนไหว แบบเก่าเลยครับเลขปูตะปะขาวสี่งวดที่ผ่านมาก็ไม่มีความเคลื่อนไหวและไม่เปลี่ยนแปลง
ตัวปูปวดขาออกมาที่มือ
แต่ว่าปูตาปะขาวก็มา
มือเพิ่นอะไรที่
ครับ เพิ่นก็ยังยืนยันคือเก่าปูตาปะขาว
บ่ยืนบ่ฮู้จักว่าเพิ่นยืนยันเนาะ
นะครับหนึ่งสามเจ็ดคือเก่า
แต่ว่าเพิ่นบ่เว้าหยังนี่
แต่ว่านี่ปูพุ่มนี่ล่ะเพราะว่าปูบ่ได้ให้เป็นตัวที่แรกปูเอากุ้งเน่ามาให้ก่อนครับบาดนี้ปูก็เลยเขียนจังสี่ครับ หนึ่งเก้าขีดสองเมื่อสิเอาหนึ่งจับใส่สองบ่เมื่อสิเอาเก้าจับใส่สองลงสันบ่ มันสิจังได นี่ครับว่าเป็นหนึ่งเก้าก็สิเป็น สองเก้าบ่ มันกะ บ่ยากเนาะครับเนาะ จังไดกะ ต้องต้องซอยกันแล้วครับผม นะครับซอยกันแสดงความคิดเห็นเขามากครับผมปูเขียนมาให้จังสี่ปูจะหมายความว่าจังได นะครับเนาะ เอาบัดนี้ก็พระอาจารย์ก็บ่ได้แสดงความคิดเห็นแล้ว
ขึ้นมา
นะครับเนาะ ครับ กับพระอาจารย์บ่แสดงความคิดเห็นนะครับเนาะก็เป็นหน้าที่ของคนมีโชคครับ <laughs> เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมต้องซอยกันแสดงความคิดเห็นครับ <laughs>
คิดเอาพิจารณาเอา
แต่ว่าก็พูดถึงกับ งวดนี้ถือว่าเป็นงวดที่นิ่งที่สุด ตั้งแต่ปีนี้มาเลยครับเป็นงวดที่นิ่งที่สุดของปีนี้เลย แม่นบ่ครับอาจารย์ นะครับเลขไม่สัญจรนะครับ
มัน มันมันจะนิ่งคือเทียนแต่ว่ามันมันแค่สลับตัวเลขซื่อ ที่บ้านทุกวันมันก็ไม่ใช่สลับตัวเลขคือสลับตัวเลขซื่อไม่เปลี่ยนตัวเลข
ครับ และสัญ
จากจาก คือจังเก้าหนึ่งสี่บ่ เป็นอะไรที่แรกแรกเลย
ครับ
มันก็จะกลายมาเป็นสี่หนึ่งเก้าอย่างนี้
ครับ
ที่มัน
แต่ว่างวดเลขสัญจรงวดใดสัญจรนี่โอ้ยเป็น
กินข้าวกับกินอิ่ม
<laughs> งวดที่เลขสัญจรแต่ว่าก็แปลกนี่ครับอาจารย์ งวดที่เลขสัญจรเนี่ยถึงแม้ว่า เลขจะบ่นิ่งแต่ว่า เข้าเต็มเต็ม งวดแปดศูนย์ห้าเข้าทั้งแปดศูนย์เข้าทั้งเอ้าสัญจรงวดนั่นกับเข้าทั้งบนทั้งล่างคือกัน
ศูนย์แปดล่าง
ครับ
ศูนย์ห้าบน
ศูนย์ห้าบนศูนย์แปดล่างนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างคือกันเลขสัญจรบ้าเขาคือพอสัญจรสูงวดโลดอ่ะคือคันสิ เต็มเต็มปานนี้
โอ้ปวดหัวเลย แค่สัญจรสัน คนมีตัวมันมากมากทุกมือแล้ว
คันสัญจรเล่าเขาทั้งบนทั้งล่างนี่ผมอยากให้สัญจรสูงวดเลยแหละครับอาจารย์ เอาโอเคครับผมกับชัดเจนแล้วจังไดกสิบัดนี้ก็
อ่า
รบกวนพระอาจารย์สำนีแล้วเนาะพระอาจารย์ก็สิได้เขาพักผ่อนบัดนี้คนมีโชคก็สิได้ไปอาบน้ำนอนตะเวนมื้ออื่นเช้าก็สิเดินทางตะเช้าครับผม
เออ โอเคโอเค
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
สาธุสาธุ